MG 4 Electric Icon รถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ ผมหนุ่ย MG นะครับ แปดสองสี่ ราชพฤกษ์นะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายทีม Black Eagle นะครับ วันนี้ผมจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาแนะนำนะครับ ตัว รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับ เป็นรูปทรงแบบแฮชแบ็กนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับ วิ่งได้ ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลนะครับ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านโฉมหน้าของเขานะครับ นะครับ ไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ เรียงแถวนะครับ ไฟ Daytime Running Light นะครับ แล้วก็มาดูที่ด้านด้านหน้านะครับ จะมี เรดาร์อยู่ถึงด้านหน้านะครับ ซึ่งใช้กับระบบของ Adaptive Cruise Control นะครับ ครับล้อนะครับจะเป็นแม็กแบบ สิบเจ็ด นะครับ ล้ออลลอยนะครับ แล้วก็มีฝาปิดด้านหน้านะครับ ล้อเป็นยางของ Continental นะครับ ครับ มาดูโฉมด้านข้างกันเลยนะครับ โฉมทรงสไตล์สปอร์ตนะครับ รวมถึง ในส่วน ของด้านข้างนะครับ และด้านหลังนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ทั้งเส้นเลยนะครับ ให้ความสวยงามนะครับ ในเวลาขับขี่ยามค่ำคืนนะครับ แถมด้วยปีก twin คู่นะครับ ในรุ่นท็อป นะครับ นะครับ ตัวนี้มีกล้องรอบคันให้ด้วยนะครับ อันนี้คือโฉมด้านท้ายนะครับ ใส่ของจุได้สบายมากครับ มีชุดปรับลมฉุกเฉิน แถมให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ และชุด home charger ติดตั้งให้ที่บ้านฟรีนะครับ สายชาร์จฉุกเฉิน Emergency นะครับ อยู่ในรถนะครับ ไปดูด้านในกันนะครับ ครับ ในส่วนของด้านเบาะด้านในตัวท็อปนะครับ เบาะนะครับจะเป็นเฉดสีขาวนะครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ ให้ความขับขี่ที่คม คมมากนะครับ ตัวนี้รับประกันเลย แล้วก็หน้าจอเป็นขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ หน้าจอคนขับและหน้าจอกลางขนาด สิบจุดสองห้า นะครับ ส่วนตัวท็อปนะครับ เรามี wireless charger ให้นะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้เป็นของเกียร์และเบรกมือไฟฟ้านะครับ จะแจ้งลูกค้าอย่างนี้ครับ ในตัวนี้มีกระจกตัดแสงให้ด้วยนะครับ แล้วก็ Adaptive Control ครบนะครับ ในส่วนของการขับขี่เนี่ย ผมบอกเลยว่าผมเคย เช่ารถไปเพชรบูรณ์มา ขับขี่มันมากครับ แล้วก็ให้การเกาะถนน ดีมากนะครับ เพราะว่าด้านหลังช่วงโช้คเนี่ยเป็นของไฟลิงนะครับ ฉะนั้นการขับขี่เนี่ยลูกค้าไม่ต้องห่วงเลย สำคัญที่สุดก็คือตัวนี้เราใส่เกียร์ว่างได้ด้วยนะครับ ในรถไฟฟ้าทุกรุ่นไม่มีรุ่นไหนใส่เกียร์ว่างได้เลยนะครับ เอ็ม จี สี่ เอ็กซ์ ให้ท่านใส่เกียร์ว่างได้ด้วย นะครับ ทั้งสองรุ่น เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันครับ ในส่วนของการดูแลรถเนี่ยนะครับ ระยะ หนึ่งแสนโลเนี่ยลูกค้าเสียค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณไม่ถึง แปดพัน เลยครับ เพราะว่าการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยแทบจะไม่ต้องบำรุงอะไรมากมายนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรทั้งนั้นนะครับ มอเตอร์นะครับมี หนึ่ง ลูกนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลวัตต์นะครับ ฉะนั้นตรงนี้จะเป็นน้ำหล่อเย็นนะครับ เอ็ม จี จะใช้น้ำหล่อเย็นตัวนี้นะครับ เพื่อไปดูแลแบตเตอรี่ด้านล่าง และตัวนี้ดูแลด้านบนนะครับ ลูกค้าเปิดด้านหน้ามาเนี่ย เติมน้ำที่ปัดน้ำฝนอย่างเดียวนะครับ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์อยู่ด้านนี้นะครับ และสำหรับลูกค้าที่สนใจในรถรุ่นนี้ที่ เอ็ม จี Thailand ได้ลดราคาลงมาแล้วเนี่ย ติดต่อทางผมได้เลยนะครับ ยินดีดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง แปด เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง แล้วพบกันครับ หนุ่ย เอ็ม จี แปดสองสี่ ราชพฤกษ์สวัสดีครับ